ละครชีวิตรักเลยเวลารักตอนที่แปด น้ำเตยยังคงทำงานที่ฟาร์มไข่มุกของโคมครามและอยู่ๆเขาก็มาหาเธอถึงห้องนอนทำให้หญิงสาวตกใจมาก คุณเข้ามาทำไมคะคุณคราม ก็นี่มันบ้านฉันนี่ ทำไมฉันเข้ามาที่บ้านตัวเองมันแปลกอะไร แต่คุณอยู่ที่บ้านใหญ่ บ้านท้ายสวนเนี่ยคุณยกให้ฉันอยู่กับพี่ฟองไม่ใช่เหรอคะ แล้วไงอ่ะ ก็ฉันสงสัยว่าคุณเข้ามาทำไม ในเมื่อฉันล็อกห้องเอาไว้แล้ว ฉันเป็นผัวเธอนี่ จะมาอยู่ที่ห้องเมียมันแปลกอะไร แต่เราแต่งงานกันแค่ในนามนะคะคุณคราม ใครบอกเธอ เธอเอาอะไรมาพูดว่าเราสองคนจะแต่งงานกันแค่ในนาม แต่คุณไม่ได้รักฉัน ใช่ฉันยอมรับว่าฉันไม่ได้รักเธอแล้วก็ไม่คิดจะรักแต่ในเมื่อเธอวางแผนจนได้ฉันเป็นผัวแล้วก็มาทำหน้าที่เมียของตัวเองซะ ไม่นะคะคุณครามคุณอย่าทำแบบนี้เราสองคนไม่ได้รักกัน ควรต่างคนต่างอยู่ถึงจะถูก หญิงสาวพยายามห้ามแต่สุดท้ายก็ไม่อาจสู้แรงเขาได้ แม้เธอจะตกเป็นเมียของเขาแล้วแต่ทุกคนในฟาร์มก็ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นอะไรกับเขา เมื่อกี้ฉันเห็นผัวฉันออกไปจากห้องเธอ เออ แกแย่งผัวฉันเหรอฮะนางหนามเตย ไม่ใช่นะจ๊ะพี่เฟืองไม่ใช่อย่างนั้นจ้ะพี่เฟืองกำลังเข้าใจผิด เข้าใจผิดอย่างนั้นเหรอเมื่อกี้ฉันเห็นอยู่เต็มตาว่าคุณครามออกมาจากห้องแก นางสารเลวแกแย่งผัวฉันได้ลงคอ เฟืองด่าทอด้วยความโมโห หญิงสาวพยายามอธิบาย ไม่ใช่นะคะพี่เฟืองฉันอธิบายได้ทุกอย่างฉันอธิบายได้นะคะใจเย็นๆก่อน ไม่ต้องมาแก้ตัวตายซะเถอะนางคนชั่ว เฟืองอาละวาดทุบตีหนามเตยหญิงสาววิ่งหนีมาได้และต้องเตมาช่วยเธอไว้ เป็นยังไงบ้างอะหนามเตย เกือบตายนะสิ พี่เฟืองอาละวาดหนักเลย ไม่คิดเลยนะว่าคนบ้าเวลาโมโหร้ายอะอธิบายอะไรก็ไม่ฟัง ไม่อย่างนั้นเขาจะเรียกว่าคนบ้าได้ยังไง แต่ว่าจะว่าไปพี่เฟืองนี่ก็แรงเยอะชะมัดเลยนะขนาดฉันเป็นผู้ชายยังเกือบสู้ไม่ได้ เต เตยขอถามอะไรหน่อยสิ ว่าไงจะถามอะไรถามมาได้เลย พี่เฟืองเป็นเมียคุณคลามจริงๆนะเหรอ เราก็ไม่รู้หรอกนะเราเพิ่งมาทำงานได้แค่ปีเดียว ตอนที่เรามาทำงานพี่เฟืองเขาก็เป็นบ้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วอะแต่ว่าเป็นบ้าทำไม เป็นบ้าเพราะอะไรเป็นเมียพี่ครามจริงหรือเปล่า เราก็ไม่รู้หรอก แต่พี่เฟือง เขาบอกว่าคุณครามเป็นผัวเขา พี่เฟืองเป็นบ้าเชื่อคำพูดอะไรกับคนบ้าคนบ้ามันอยากจะพูดอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ แต่มันต้องออกมาจากจิตสำนึกเขาสิเขาถึงจะพูดออกมาได้ไม่อย่างนั้น ทำไมเขาถึงคิดว่าคุณครามเป็นผัวเขาล่ะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะ จะพยายามสืบมาให้แล้วกัน ขอบคุณมากนะเต มันสำคัญกับเรามาก ท่าทางสนิทสนมของน้องชายกับนามเตยทำให้คมครามรู้สึกไม่พอใจ นี่เธอคิดจะเป็นนางพญาเทครัวอย่างนั้นเหรอ พูดอะไรของคุณน่ะ นางพญาเทครัวอะไร ฉันไม่เข้าใจ ก็เอาทั้งพี่ทั้งน้องยังไงล่ะ เขาเรียกว่านางพญาเทครัว หยาบคาย คุณนี่มันหยาบคายที่สุด ผู้หญิงอย่างเธอ หยาบคายแบบนี้ก็เหมาะสมที่สุดแล้ว งั้นคุณก็เลิกยุ่งกับฉันสิ ถ้าฉันชั่ว ฉันเลว คุณก็ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ถ้าไม่เพราะเธอทำลายชีวิตฉัน ฉันก็ไม่มีวันก้าวขาเข้ามายุ่งกับผู้หญิงอย่างเธอหรอกนะหนามเตย หญิงสาวรู้สึกเจ็บปวดกับถ้อยคำของเขา เพราะมันจริงทุกคำ ทางด้านอิงอ่อนก็หันมาคบกับอันนบว่าที่รัฐมนตรีหนุ่ม เป็นที่ถูกอกถูกใจของอินทัศน์พี่ชายของเธอ ดีแล้วล่ะอ่อน ที่แกเลิกคบกับไอ้คมคลามมาได้ ไอ้คมคลามนะ มันเป็นแค่เจ้าของฟาร์มไข่มุกกระจอกกระจอก ไหนเลยจะมาสู้อันนบว่าที่รัฐมนตรีได้ ค่ะ ต่อไปออนจะเชื่อพี่อิน ออนจะไม่โง่อีกแล้ว ออนจะไม่มีวันโดนผู้ชายทรยศหักหลังอีก การที่แกคบกับอันนบจะทำให้แกได้ทุกอย่าง ชื่อเสียงเงินทอง จะบอกให้นะว่าใครๆก็อิจฉาแกทั้งนั้นแหละที่แกมาคบกับอันนบได้ พรุ่งนี้ออนจะไปที่ฟาร์มไข่มุกของครามค่ะ เฮ้ย แกจะไปทำไม แกเลิกกับมันแล้วจะไปยุ่งกับมันทำไมอีก เดี๋ยวอันนบเขาก็ไม่พอใจหรอก ออนก็จะพาอันนบไปเย้ยมันยังไงล่ะคะ ว่าหลังจากเลิกกับมันแล้ว ออนได้ดิบได้ดีแค่ไหน อยากไปดูหน้านางหนามเตยด้วย ว่าไปเป็นคุณนายที่ฟาร์มแล้วมันได้ดิบได้ดีขนาดไหนแล้ว อย่าไปเลยนะ เชื่อพี่เถอะ ทำไมคะ ทำไมออนถึงจะไปหานางหนามเตยที่นั่นไม่ได้ นางเตยมันจะกระดากเอานะ ที่อยู่ๆออนก็ไปหามันกับผัวมันน่ะ นั่นแหละค่ะ ที่ออนต้องการ อิงออนพูดถึงหนามเตยด้วยแววตาชิงชัง เพราะว่ามันแย่งคนที่ออนรักไป ออนก็อยากไปดูน้ำหน้ามัน ออนอยากเห็นว่าเวลาที่เจอหน้าออนมันจะทำหน้ายังไง เอาละเอาละจะไปก็ไป อินทัศน์หนักใจ แม้ไม่อยากให้ไป แต่เมื่อน้องสาวดึงดันจะไปแบบนี้ เขาจะไปห้ามอะไรได้ ส่วนใบข้าวได้ยินว่าอิงออนจะไปหาพี่สาวก็รีบวิ่งมาหา พี่ออนจะไปเยี่ยมพี่เตยเหรอคะ ใช่ ขอข้าวไปด้วยได้ไหมคะพี่ออน แกจะไปทำไม ข้าวคิดถึงพี่เตยค่ะ ข้าวไม่ได้เจอพี่เตยมาหลายเดือนแล้วนะคะ ให้ข้าวไปด้วยนะคะพี่ออน <laughs> แกคิดถึงนางเตย แต่นางเตยมันไม่คิดถึงใครหรอก มันเป็นคนเห็นแก่ตัว ขนาดฉันดีกับมันขนาดนี้ มันก็แย่งแฟนฉันไปได้ แต่ยังไงเขาก็เป็นพี่สาวของข้าวนะคะ และอีกอย่างพี่เตยอาจจะมีเหตุผลที่ทำอย่างนั้นก็ได้ เหตุผลของมันก็คือความร่าน ความทะเยอทะยานนะสิ ใบข้าวเจ็บปวดที่พี่สาวถูกด่าว่ารุนแรง แต่เธอเป็นน้องสาวแท้ๆ กลับปกป้องอะไรพี่สาวไม่ได้เลย แล้วพี่ออนจะให้ข้าวไปด้วยไหมคะ ก็ได้ ฉันจะให้แกไป ขอบคุณมากนะคะพี่ออน ขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วอิงออนก็พาอนบและใบข้าวมาที่ฟาร์มไข่มุกของโคมคราม อ้างว่ามาเยี่ยมหนามเตย น้ำเตยเจอน้องก็ดีใจมาก ใบข้าว พี่คิดถึงใบข้าวจังเลย ข้าวก็คิดถึงพี่มาก พี่ดูผอมลงไปมากเลยนะพี่เตย พี่ทำงานหนักน่ะ ทำงานในฟาร์มเหรอ ทำไมเขาใจร้ายจัง พี่เป็นเมียเขาแท้ๆ ยังใช้ให้ทำงานในฟาร์มอีก จะว่าไปแค่นี้มันก็น้อยไปนะ พี่เป็นคนทำลายความรักของเขา ทำลายชีวิตเขา ถ้าไม่เพราะพี่ เขาก็คงไม่ต้องดักดานแต่งงานกับพี่หรอก ป่านนี้เขาก็คงแต่งงานกับพี่ออนไปแล้ว ข้าวเลยอยากจะบอกเขานะ ว่าทำไมพี่เตยถึงต้องไปนอนบนเตียงกับเขาแบบนั้น อย่านะข้าว พวกเขามีบุญคุณกับเรา แค่นี้ไม่เป็นไรหรอก คำก็บุญคุณ สองคำก็บุญคุณ พอสักทีนะพี่เตย หวังว่าการเสียตัวของพี่ครั้งนี้ การที่พี่ยอมตกขุมนรกครั้งนี้เพื่อช่วยพวกเขา จะทำให้พวกเราหมดสิ้นบุญคุณกับเขาบ้าง ใจเย็นๆก่อนข้าว ถ้าไม่มีพวกเขา เราสองคนอาจจะตายไปแล้วก็ได้ อย่าลืมสิ ว่าพ่อแม่เราฆ่าตัวตายตั้งแต่ตอนเราเด็กๆ ถ้าไม่มีเขาเลี้ยงดูมา เราสองคนอาจจะต้องไปอยู่ข้างถนนแล้วก็ได้ ก็ได้ เห็นแก่บุญคุณของเขาที่เลี้ยงพวกเรามาเป็นสิบปี ข้าวจะไม่พูดอะไรก็แล้วกัน ใบข้าวรับปาก ทำให้หนามเตยพอใจ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ